พี่มือนั่งลงเคนนั่งลง
นั่งก่อน
ขอมือก่อนนี่
เคนขอมือ
นั่งลง นั่งลง ดูดิ ดูดิ หมาบ้า หมาบ้าดูมัน
ให้
ดูมัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะ เป็นวันที่หยุด เป็นวันที่หยุด เป็นวันหยุดนะครับของคุณวันใหม่ครับนะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพา พา เห่าอะไร เสียงหมาเห่าครับ ตรงนั้นคือบ้านหมาของผมครับ ยังไม่เคยรีวิวหมา วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู แต่อาจจะยังไม่ดูเต็มๆ ไปไหน เอาเข้ามาทำไม
มาไหน
ฮะเอาวันนี้คือวันหยุดใช่ไหม
ค่ะ
จะพาน้องหมาไปทำอะไร
อาบน้ำหมา
อาบน้ำกี่ตัว
ทุกตัว
ทุกตัวเลยเหรอ วันนี้เนี่ยคุณหยุดน้องหมาก็อยากที่จะออกมาเดินเล่นมาอาบน้ำกัน แต่อากาศข้างนอกวันนี้ครับค่อนข้างที่จะเย็น ถ้าเกิดว่าจะให้อาบข้างนอกเนี่ย มันคงไม่ได้ เพราะว่าน้องหมาจะหนาวมาก
ใช่เพราะว่าปกติอาบตรงนี้หนาว
ใช่นี่นี่จะมีที่ปกติคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดูทีเดียว เพราะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องหมามาอาบน้ำแต่จะพาไปอาบที่ไหน เดี๋ยวรอดูกัน อ่ะ พาพี่เข้าไปสิ ไปเลย
อันนี้ปกติที่อาบน้ำหมาค่ะ
ใช่
เป็ด
แล้วอันนี้คือบ้านหมาครับ โอ้ปล่อยเลยเหรอ ปล่อยเลยเหรอ อ่า นี่นะฮะ
ออกออก
คลังหมาของบ้านเอ้าเอ้า
ออก ออกเลย
คลังหมานะของบ้านเรา นะครับ มาเน่หมอนมาเน่
มัน
หมอนมา พี่มืดมา พี่มืดมา ออกมา นะครับเดี๋ยว
มันก็เจ็บไม่ออก
หรือว่า เดี๋ยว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  ผมว่ามันมันวุ่นวายไปอ่ะ เอางี้ทุกคน ผมมีตัวช่วยครับ ที่จะทำให้น้องหมาเนี่ยนั่งหยองกันเป็นระเบียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวช่วยของเราคืออะไร รู้ไหมคืออะไร รู้ไหมคืออะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูกัน ตามผมมา ตามผมมาก็คือตามมาทางนี้สิ ไม่ ผมมาตามคุณไป ไม่ ตามคุณไป ไปเลย นี่ เอ้า ยืนรออยู่แล้วเหรอ
เนี่ย
นี่เลย เพดดิกรี เปิดเลยไหม
ไปเลยสามสองหนึ่ง
ฮ่า
โอ้
โอ้ นี่เขาส่งมาให้เหรอ
ใช่
อ๋อ นี่ข้างในนะฮะ นี่เขามี Festive Box มาให้เลยนะครับ นี่เปิดดูข้างในเลยนะครับ นี่
อันนี้คือรสอะไรเหรอคะน้อง
มันคือ Pedigree Tasty Bite นั่นเองนะฮะผมเป็นขนมสำหรับน้องหมานะครับ
แต่ละสีมันแตกต่างกันตรงไหนเหรอให้น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่านี่ดูเลยอย่างเช่นว่า Tasty Bite Chewy Cube นี่ครับ อันนี้เป็นรสเนื้อนะครับ เหมือนกับจับข้างในใหม่ลองลองจับดูดิ
อืม
จับนะฮะ จับแล้วดูเหมือนกับมันเป็นก้อนก้อนเหลี่ยมๆ เป็นรูปแบบลูกเต๋านะฮะ เหมาะสำหรับให้น้องหมาเคี้ยวเพลินๆเลยนะครับ
ใช่
นี่แล้วก็มีอีกหลายสีเลย
กินได้ไหมอ่ะ
ฮะ
กินได้ไหม
คุณอยากกินเหรอ เดี๋ยวให้ชิม อาหารหมายังอยากทานเลยฮะ สีม่วงนะครับ เป็นรสแกะนะครับ เป็นรสแกะ ก็
อ้าวมากินแกะได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เป็นรสชาติเฉยๆเป็นแค่รสชาติเฉยๆ
อ๋อ
เหมือนกับเวลาสมมติว่าน้องหมาทำดีอะให้รางวัล
อ๋อ
ใช่ไหม เอาเคนนั่งลงเคนนั่งลงไม่นั่งไม่ให้รางวัล
เดี๋ยวให้กันไหม
อยากจะให้เนี่ยก็คือให้ให้เป็นคำๆเลย
นั่งแล้ว
ให้เป็นคำๆได้เลยไม่เป็นไรอ่ะนั่งลงนั่งลงเคนนั่งลงไม่นั่งไม่ได้กินต่อมานี่
สีฟ้า
สีฟ้านะครับเป็น Crunchy Pocket เป็นรสนมนะครับดูจากชิ้นเนื้อชิ้นแล้วเนี่ยเป็นแบบกรอบๆแล้วแล้วข้างในมีสอดไส้ครีมด้วยนี่ครีมรสนมนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับนี่
นี่ ไดนาโม ให้น้องไดนาโมติดใจแล้ว
อ่ะให้ให้ไดนาโมนั่งลงนั่งรอก่อนอันนี้นะสีส้มนะฮะก็เป็นเหมือนกับ
ไดนาโมนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน กินไหมกินไหมรอก่อน
อรสนมเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น crunchy เหมือนกันนะครับก็คือสอดไส้รสไก่นั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีสารที่มีประโยชน์สำหรับน้องหมาสิบห้าชนิดด้วยกันนะครับเดี๋ยวคุณรอชิมนะคุณอยากชิมไหม
ไป ผมจะกินไก่ ไม่เอาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ เมื่อกี้คุณบอกคุณอยากชิมไหมเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ชิมอันนี้นะฮะสุดท้ายนะครับ
อีกอัน
Tasty Bite Chewy Bone นะครับอันนี้เป็นรสเนื้อโดยที่รูปทรงของมันเนี่ยดูดิเป็นรูปกระดูกเลยนะฮะเคี้ยวเหมือนกับนิ่มๆหนึบหนับถ้าเกิดว่าให้น้องหมาเคี้ยวเนี่ยน้องหมาคงจะเพลินฟันน่าดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญไขมันต่ำมีประโยชน์ต่อน้องหมาด้วยนะครับอ่า
นี่ ใช่
low fat นี่ low fat เลยถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบผมนะครับทาง
โอ้ยไดนาโม
Pedigree เนี่ยเขามีออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็น Festive Box เหมือนผมเลยนะครับที่เอาไว้เป็นของขวัญให้กับน้องหมานะครับยิ่งในช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยผมเปิดให้ดูทีนึงเปิดปุ๊บออกมาจะมีแบบที่ผมมีเลยนี่นี่เลยห้ารสชาติห้าแบบนะครับนี่เลยหาซื้อได้นะครับที่
เฮ้ย
Lazada Shopee ที่สำคัญสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครหาซื้อไม่ได้สามารถซื้อแบบซองได้นะครับตาม pet shop นะครับหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยนะครับสมเคนนอนลงเลยฮะอะเค้งฮะ ฮะเค้งหึหึอยากกินยังอยากกินยังอยากกินยังมาแกะ <coughs> เอารสนี้ให้ก่อนเลยรสเนื้อ
อันนี้ก่อนอันนี้ค่ะ ไม่ให้หน่องทิ้งีนึกว่าของจริง
อ ก ไหนให้ดมก่อนให้ดมก่อนให้ดมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แตก ขอดมหน่อย
โอ้โหให้ดมก่อน
กลิ่นหอมนี่เดี๋ยวชอบ
อืมกลิ่นหอมมา
ของหวาน
นั่งลงนั่ง <coughs> อันนี้ยังเด็กอยู่อันนี้ยังเด็กอยู่พี่มือนั่งลงเคนนั่งลงขอมือก่อนนี่
นั่งก่อน เค้นขอมือ ให้มาให้เรา
เอาไปหนึ่งอันอ่ะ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 ไปหนึ่งอันไป ส้มนั่งลงก่อน
เฮ้ยเคนขอมือให้แล้วให้น้อง
ส้มนั่งลงก่อนอ่ะเคนขอมือขอมืออ่ะเคนอ่ะเคนไป อ่ะไป ต่อมาไดโมนั่งลง
ไดนามี
ไดโมนั่งลงนี่นี่ปล่อยปล่อยปล่อยไดโมนั่งลงนั่งลงไดโมนั่งลงดูดิเจ้านี่นะเด็กนะไม่รู้เรื่อง สายชนอย่างเดียว นั่งลงอ่ะเอาไป
สายปะทะ
เอาไปสายปะทะใช่
เข็งเข็งเข็ง
เค้งคุณให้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 ถือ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  นี่นี่นี่เค้ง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 
เก่งมาก
ให้กิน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 
เก่งอ่ะเดี๋ยวไปเอาคาพวงมาก่อนใช่น้อง
อ่า อ่าไปเอาคาพวงมาไปเอาคาพวงมา คาพวงเนี่ยเป็นหมาปีศาจนะครับทุกคนสู้กับทุกอย่างสู้กับลูกโป่งสู้กับหินสู้กับทุกอย่างตัวก็มันเริ่มเทิมมันยังมาทับคนอื่นเขาอีกฮะนั่งลง นั่งลง นั่งลงมาแล้วหมาบ้าอ่ะพวงหมาบ้านี่พวงหมาบ้านี่เอาไป เอาไปหมาบ้าอย่างนั้นหมาจิ้งจอก นั่งลงนั่งลงดูดิดูดิหมาบ้าหมาบ้าดูมันดูมันหมาบ้า
ให้ ให้น้องให้ทายตุมเปอร์แปลว่าอะไรตุมเปอร์
หมาบ้า หมาบ้าหมาบ้าคืออะไรอ่ะไม่รู้
แปลว่าไอเตี้ย
อ๋อดูดิหมาบ้าพอแล้วพอแล้วอ๋อแล้วพอแล้วอ๋อ อือหือ
ขอร้องไว้ชีวิตข้าเถอะดูมันจับซองมันเอาซองไปแล้วมันมุดมันมุดเข้ามามันมุดเข้ามามันมุดเข้าไปเลยดู
พอ โถ
ยังจะกระโดดต่ออีก
โถ เหนื่อยนั่งลงนั่งลงเนี่ยเมื่อกี้นึกว่าอยากให้เป็นระเบียบนะครับสุดท้ายหมามาลุมผมกันเละตุ้มเป๊ะแต่ที่มาสิ ที่มาสิที่มาที่มานี่ที่มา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 
เอ้ยเฮน้องเคนเข้ามาแล้วกะทิกัดนะ
ที่ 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 ให้เคนให้เคนเคนอะเคนเคนเคนอะเคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลินมากเงียบเงียบเงียบอ่ะส้มไปเงี้ยไปเงี้ยไป
เอาแหละประสาทหอ
เงี้ยไปอ่ะเดี๋ยวลองให้อีกรสไหมที่เป็นรสเป็นคันชี่นี่
เดนโมเล่นอะไรสกปรกเลอะเทอะไปหมด
มา อ่ะอ่ะดูมันดูมันดูมัน หมาบ้าออกมา ออกมา แม่นี่นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูรูปทรง
อะไรพลาดอะไรไม่ได้เลยนะ
นี่ เป็นแบบคันชี่นั่นเอง
มันจะมี
อ่ะอ่ะโอเคแบ่ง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 อ่ะพี่มืด พี่มืดนี่นี่พี่มืด
กินอะไรเลอะเทอะ
นี่พี่มืดนี่อ่ะอ่ะโอ้โหวุ่นวายมากๆวุ่นวายมากๆไอเนี่ยต้องจับแยกครับโดนขังเดี่ยวตัวนี้นะฮะ
สกปรก ก็ไปเก็บก่อนนะ
อ่าเรียกว่าอันธพาลหมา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 อันธพาลเดี๋ยวก่อนพักก่อนพักก่อนพักก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาหมาไปอาบน้ำดีกว่า
อันธพาล
นะฮะเพราะว่าปกติหมาที่บ้านเราเนี่ยจะอาบน้ำประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งซึ่งวันนี้เนี่ยครบวันแล้วครบหนึ่งอาทิตย์แล้วโอเคเดี๋ยวพาไปไอ้ยะเดี๋ยวพาไปอาบน้ำนะไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยวุ่นวายความจริงแล้ววันนี้
อันธพาล ก็เจ๋ง อัพพา
เราอาบครบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวคุณมีเรียน
ใช่
เพราะเดี๋ยวคุณจะสอบ
ใช่
เพราะนั้นเราเลือกไปสักตัวหนึ่งไปอาบน้ำใครดี
ไดนาโม
ไดนาโมเหรอโอเคเราอาบตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าอากาศมันเย็น
ใช่ กะทิ
น้ำใหม่โอเคเดี๋ยวเราพาหมาไปอาบน้ำกันไป
เอาไป
เขาไปอาบน้ำ
ไดนามี
ไป เอาเลยเอาเลยอาบนั่งลงอ่ะเอาเลย โอ้ยเย็นสบาย อ่า no มานี่อ่ะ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  no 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 กลับเข้ามา ฮ่าแปลงร่างแปลงร่างมาจิ้งจอกเสร็จแล้วออกไป อ้าว no เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวก่อนที่ผมจะออกไปข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวผมมีการอาบน้ำของผมต่ออีกทีแน่นอน นะครับเมื่อกี้ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวขนมันปลิวปลิวกระจุยนะครับก็เลยเอาออกมาเป่าข้างนอกนะครับที่เป่าข้างนอกได้เนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นไดแบบลมอุ่นๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอากาศไม่เย็นแล้วอ่าให้ทุกตัวเนี่ยนานไหมวันหนึ่งกี่ชั่วโมง สามชั่วโมงเหรอ มีกี่ตัวนะวันใหม่ สิบเอ็ดตัวต้องอาบเนี่ยโหตัวละตกให้ประมาณยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะมีคลิปที่แนะนำตัวหมาทั้งหมดซึ่งเป็นคลิปที่อยู่ในรายการของใคร
หนูเอง
ชื่อว่า
วันใหม่
เบาไป
วันใหม่
วันใหม่ เดี๋ยวรอชมเลยจากนั้นคือจะเป็นคลิปที่แนะนำหมาทุกตัวในบ้านนะครับ
หนูอยากทำคลิปต่อไปแล้ว
จริงเหรอเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอปล่อยคลิปนั้นก่อนถ่ายไปแล้วนะครับเมื่อประมาณเกือบเดือนที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะออนเอาเอาคุณฝากรายการก่อนสิ
มาดูกันเยอะๆนะคะรายการที่ชื่อว่าวันใหม่
เอาวันใหม่เร็ว
วันใหม่
ไม่วันใหม่วันใหม่
วันใหม่
จะมามองหน้าผมทำไมวันใหม่ เอาดิเอาดิเร็ว
อ่ะ
โอ้ไม่ใช่นักแสดงนี่หว่าอ้าวเอาหยุดหยุดสั่นแป๊บนึงหลังจากที่เราอาบน้ำเราเราไดขนเสร็จแล้วเนี่ยส่งวันใหม่ไปเรียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะพากันไปนะฮะที่ เกาะหมาครับอยู่แถวนครปฐมนะครับ
หนูอยากไปอ่ะอยากไปอ่ะ
แถวแถว ฮะ ไม่ได้คุณต้องไปไปโรงเรียนไปเรียนพิเศษหมาที่บ้านเราเนี่ยมีอาหารให้ทานแล้วนะครับ หมาที่อื่นก็ต้องมีทานด้วยเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ เราจะไปที่เกาะหมากันนำอาหารไปเรียกว่าไปบริจาคกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรารีบไดแล้วเดี๋ยวรีบออกไปกันดีกว่าโอเคเอาใหม่คุณลากล้องสิ
บ๊ายบาย
ครับแล้วตอนนี้นะฮะผมอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกเดินทางไปที่เกาะหมากันแม่ครับ ผมเนี่ยขอเงินไปใช้ดำรงชีวิตสักห้าร้อยบาทได้ไหมครับ หกร้อยก็ได้ต้องคืนเพื่อนร้อยหนึ่งยืมเพื่อนมาโอเคเดี๋ยวไปเจอที่นู่นจ้ะเดี๋ยวขอไปขอเงินแม่ก่อนสำหรับการใช้ชีวิตวันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้นะฮะผม <coughs> ผมมาถึงแล้วนะฮะที่เรียกว่าเกาะสุนัขนะครับผมอยู่ในภายในพุทธมณฑลนะครับก็แวะเข้ามาฮะแวะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนน้องหมาครับเอาอาหารนะฮะมาแบ่งน้องหมาครับผมโหเยอะแยะมากมายเลยบางทีเขาอาจจะแบบมีขาดแคลนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับเอ่อทางพี่ที่เขาดูแลที่นี่นะครับอย่างเงี้ยตกตกวันหนึ่งใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็เข้าสามร้อยกระสอบ เอ้ยร้อยร้อยกิโลค่ะ
หนึ่งวันร้อยกิโลเลยเหรอฮะ
อ่า แล้วก็อาหารเม็ดเนี่ยหกถุงยี่สิบกิโลร้อยยี่ร้อยยี่สิบโล
ทั้งหมดเป็นสองร้อย สองร้อยยี่สิบเหรอ
แล้วก็โครงไก่โครงไก่ห้าสิบโลเขาต้มต้องต้มด้วยแล้วหุง
โหเยอะมาก ก็ตีตกไปหนึ่งวันประมาณให้อาหารน้องหมาประมาณสามร้อยโลอ่ะที่นี่มีมีกี่ตัวนะครับ
ประมาณสักห้าร้อยตัว
โหห้าร้อยตัวอยู่ในนี้แล้วก็จะมีหลังที่ป่วยด้วยคนที่ ที่คิดจะเลี้ยงสุนัขนะครับก็อยากจะให้เลี้ยงดูมันอย่างดีไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วแล้วถึงเวลาหนึ่งเราเลี้ยงมันไม่ไหว เราต้องมาปล่อยไว้อย่างเงี้ย ต้องแบบคนที่พร้อมแล้วก็รักมันจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันนะฮะตรงนี้อีกที่นึงครับ บ้านหลังสำหรับน้องหมาป่วยเช่นกันครับ น่ารักมากเลยตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปคุยกับทางด็อกเตอร์คนดูแลที่นี่หน่อย
คนที่เลี้ยงหมานี่แหละอาจจะดูแลไม่ไหวอะไรเงี้ยบางทีก็เอามาปล่อย
ครับ ครับ ถ้าเกิดมีคนมารับ
ก็เราก็ได้ก็ยินดี
อ๋อก็ ก็ยินดีให้อืม
ก็ยินดีให้ไปส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ให้ให้ให้ออกไปข้างนอกคนมาแล้วก็รับไปอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นมีน้อย
ครับ อืม ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเราจะดูแลจนเขาเสียไปเอง
อ๋อ ไม่ใช่ว่าแบบขับผ่านมาอยากเข้ามา อ๋อ ไม่ได้เห็นตรงทางเข้าเป็นรั้วกั้นนะว่าห้ามเข้าอยู่
ไม่ได้ไม่ ใช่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 
ต้องแจ้งเขาว่าจะมา
ใช่ใช่เราก็อนุญาตเป็นรายๆไป
ครับผม อืม
ถ้ามีโอกาสหน้าโอกาสหน้าก็ก็ยินดีนะครับยินดี
ได้ครับ ได้ครับโอเค
ติดต่อเรามาเราก็อำนวยความสะดวกให้เข้ามาได้
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณมากครับยินดีช่วยเหลือเต็มที่ครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณครับต้องขอบคุณทางกองทุนดูแลสุนัขจรจัดในบริเวณพุทธมณฑลด้วยที่รับสุนัขพวกนี้เข้ามาเลี้ยงนะฮะ ที่แบบให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกับมันนะครับ ตอน ตอนช่วงโควิดเนี่ยผมมีรับบริจาคใช่ไหมฮะ รับบริจาคไว้ว่าจะมาช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ผู้คนสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่สามารถนำเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือได้ ผมยังมีเงินยอดนั้นเหลืออยู่อีกประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท วันนี้เราก็ถือเป็นโอกาสดีนะฮะที่จะมาช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวจะโอนเงินช่วยเหลือไปประมาณ เอ่อ ห้าพัน บาทก็แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะโผล่เข้ามาที่นี่อีกมาดูแลมามาช่วยเหลืออีก ทุกคนที่เคยช่วยร่วมบริจาคทำบุญกันเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะได้รับส่วนบุญในการช่วยเหลือน้องหมาเหล่านี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นโอนก่อนละกัน กองทุนสุนัขจรจัดในบริเวณพุทธมณฑลนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้มีสอบถามว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามารับเลี้ยงเนี่ย ก็สามารถทำได้นะ แต่เขาต้องขอคนที่พร้อมมากจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาไปปุ๊บความเป็นอยู่แย่ลงกว่าที่นี่ เขาก็ไม่พร้อมที่จะให้นะครับ สำหรับคนที่จะเอาเขามาปล่อยเนี่ยรับเลี้ยงเถอะครับ เลี้ยงของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทางที่นี่เขาก็เรียกว่าลำบากพอสมควรแล้วนะฮะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อกี้คุยกันอย่างเมื่อเช้ายังมีเอามาปล่อยอีกตัวหนึ่งเลย มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็อย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้นนะครับว่าท้องของสุนัขเราอิ่มแล้ว เราก็อยากที่จะให้ท้องของสุนัขตัวอื่นอิ่มด้วยนะครับ วันนี้เราจึงนำอาหารและนำเงินมาบริจาคที่นี่นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาร่วมทำบุญกับที่นี่นะครับ ก็เรียนเชิญตามเลขบัญชีที่เมื่อกี้ผมลงเอาไว้ให้นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปเดินเล่นดูน้องหมาหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าผมจะมาอีกแน่นอนครับผมก็วันนี้ลาเท่านี้เดี๋ยวไปเดินดูหมาเล่นกันดีกว่าครับ เอาอาหารเอาขนมมาฝากนะ เอาขนมมาฝากนะ